อ๋อค่ะเหมือนส่งพี่น้องได้ตั้งเสียงในค่ะเนาะอ๋อค่ะมันในก็มาพบมันยาข่าวแทงในค่ะเนาะ sklvideo ในค่ะเนาะอ๋อค่ะอ่ามันในก็เกี่ยวกับลองคอมแทงในค่ะเนาะอ่าโจข่าวยอมในก็ได้เป็นคลิปเกี่ยวกับคอมกับมานำในค่ะเนาะอ๋อค่ะอ่าย้อนไปว่าอ่าอ่าคอมตึก <laughs> ตึกไก่เกี่ยวกับลองคอมอยู่ในค่ะเนาะอ๋อค่ะบ่เอ่อลองคอมจะได้หมดก็ได้มาหัวข้อต่างเมียวในค่ะเนาะอ๋อค่ะอ่ามันในก็ข่าวได้มี Windows สิบในค่ะเนาะอ่าตีมา เอ่อสอนในไลน์ปิกนี่ค่ะเนาะอ่าไลน์ปิกตัวสแกนไวรัสนี่ค่ะเนาะเพราะว่าเฮาค่ะอ่ำปิกตัวไหนนี่ค่ะเนาะเฮาลง Windows ยาวตัวลีงามเฮาปิกตัวไหนนี่ค่ะเนาะอ่าตัวตัวอะไรค่ะค่ะเฮาได้นี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอ่ามาจำๆอีกนึงนี่ค่ะเนาะ อ๋อค่ะอ่าตีในค่ะเนาะ Windows Security นี่ค่ะเนาะที่เป็นสีเจงที่ในนี่ค่ะเนาะอ่าหน้าต่างที่เป็นจังไหนไว้นี่ค่ะเนาะมันได้เปิดเขียวๆไว้กูตัวนี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอันนี้เขียวไว้กูตัวนี่ค่ะเนาะ อ่าสังเกตว่าเขียวไว้กูตัวเนี่ยมันเหตุการณ์อ่าตาได้อ่าป้องกันนี่ค่ะเนาะอ่าเครื่องเฮาคาไลลีนี่ค่ะเนาะอ่าก้วยกามังปกเฮาคา อ่าถูกหลีใจมันก็มีอำถูกหลีใจก็มีนี่ค่ะเนาะย้อนเปิ้ว่า อ่าเพราะว่าเฮาคาเปิดไว้เขียวๆจังได๋นะครับเนาะเครื่องเฮาก็ติอำจังทบยาไวรัสนะครับเนาะยก็มันก็ติคาไวรัสกว่าหังกวยมันนะครับเนาะเพราะว่าเฮาได้เข้ากับเว็บไซต์อำนั้นที่ไรมีไวรัสเนี่ยมันได้ตัดออกมันได้ให้ห้ามกูจะกูลองนะครับเนาะอ่าติเฮ็ดให้เครื่องเฮาคามีรองห่มลมขึ้นนะครับเนาะอ๋อค่ะเอ่อก้วยกา อ่าบางปอกเพราะว่าเฮาคาติลงโปรแกรมนะครับเนาะลงอ่าสั่งเสียมว่านะครับเนาะเฮาคาใส่ใน ยู เอส บี เสนะครับเนาะอ่าตีเสียบเข้ากว่านะครับเนาะอ่าตีเจ้าโปรแกรมสั่งก็บางอันมันดีกว่าเจ็ดเสียวมันฮู้จักดีมามันนะครับเนาะยก็อ่ามันก็ดีอำปันเฮาคาอ่าติดตั้ง install เข้ากว่าในคลิปนะครับเนาะ อ่าย้อนเปิ้นนั้นนะครับมันตีอำปันเฮาคาติดตั้ง แอปบางแอปนะครับเนาะที่อันเฮาคาไลซื้อมานั่นน่ะเป็นแอปเถื่อนนะครับเนาะเป็นโปรแกรมเถื่อนนะครับเนาะเฮาคาก็อ่าอำจังเสินะครับเนาะอ่าเพราะฉะนั้นหนังคือมันบ่ได้ใส่เลยนะเฮาคาติเลยมาปิกจังได๋หมดนะครับเนาะอ๋อค่ะอ่าอันในเขาอำเลยอ่าปิกไว้นี่ค่ะเนาะเขาได้เสียบอันนี้ขึ้นกว่านี่ค่ะเนาะเสียบอันในจำนี่พี่น้องเขานี่ค่ะเนาะมันได้เจิมไรนี่ค่ะเนาะโปรแกรมบางตัวนี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอันนี้สังเกตเขาเสียบอ่า ยู เอส บี เข้ากว่าบึ๊บ อ่ามันก็ดี อ่ามันก็ได้ขึ้นมาเนี่ยค่ะเนาะมันได้ขึ้นมาตัวลิกที่ไหนค่ะเนาะ there is a problem ในมันที่ว่ามีปัญหาในกำเนิดค่ะเนาะแล้วก็สังเกตเอ่อ เข้ามาในในนี่ค่ะเนาะมันได้เฮ็ดให้เปิดเข้ากับปุ๊บ มันได้มาล่างแบบเอ่อเฮ็ดให้ข้อมูลเฮาคาโปรแกรมเฮาคาอันเฮาคาใส่ใน ยู เอส บี มาจังนั้นมันได้ถูกลบเป็นหมดๆก็เป็นไรนี่ค่ะเนาะแล้วก็อ่าเหมือนจังหนังแอปบางแอปนี่ค่ะเนาะมันได้อำปันเฮาคาเหตุการณ์นี่ค่ะเนาะกำค่ะเนาะอ่าเหมือนจังหนัง อ่าเขาดีกว่าเจอโปรแกรม crack อ่า Windows นี่ค่ะเนาะ Windows ให้มันเป็นของแต้จังนั้นนี่ค่ะเนาะ อ่าเดี๋ยวจำนี่พี่น้องเขานี่ค่ะเนาะมันปันเหตุการณ์นี่ค่ะเนาะ มันจังหนังเขาที่เจออันไหนนี่ค่ะเนาะ แต่ที่ activate Windows นี่ค่ะเนาะ อันนี้ครับสังเกตเขาใจเขากับปุ๊บนะครับมันติขึ้นมาเป็นเครื่องหมายตกใจจังในแฮเนี่ยมันติขึ้นว่ามีไวรัสในกำเหนียวนะครับเนาะมันเตรียมไปเฮาคาเจอนะครับเนาะแอปบางแอปติจะอำไลนะครับเนาะหนังคือมันบ่ได้เจออะไรนั่นนะครับเนาะเฮาคาถูกลีมาอ่าปิกอ่าเจอในเป็นหมดนะครับเนาะปิกให้มันเป็นสีแดงจังไหนนะครับเนาะอ๋อค่ะสังเกตเฮาคาเต็กเข้ากับดีในนะครับเนาะมันติมีว่า wireless threat setting นะครับเนาะเฮาคาติเลยมาปิกแปดเจอในนะครับเนาะบ่เป็นเหมือนจังหนังที่ในโฟงเนี่ยก็จะเป็นอ่า unknown source นั่นค่ะเนาะอำฮู้จักดีมาเนี่ยค่ะเนาะบ่มาที่ในในเฮาคาก็ติเลยเข้ากับปิกที่อ่า manage reasonable protect นะครับเนาะเข้ากับที่ในนะครับเนาะอ่าดีจังได๋นะครับเนาะติเลยมาอ่ามันเขียวจังไหนนะครับค่ะติเลยมาสังเกตว่ามันเฮาเปิดมามันติเขียวจังไหนนะครับเนาะเฮาคาติเลยปิกไว้ให้มันอ่าอย่าไปเขียวไว้นะครับเนาะแล้วก็อ่า ลากลงมาตั้งแต่ในแทงเลยค่ะเนาะอ่าเดี๋ยวมีหลายอันนะครับเนาะแต่เดี๋ยวปิกมันนะครับเนาะกำค่ะเนาะอ่ามาที่ในนะครับเนาะแล้วก็อ่าเข้ากว่าที่อ่า wireless and threat protection นะครับเนาะที่ในค่ะเนาะเฮาค่ะก็เข้ามาที่ manage setting นะครับเนาะที่ในค่ะอ่าที่ในเนี่ยเฮาค่ะที่แล real time protection นะครับอ่าที่ในที่แลปิกไว้นะครับเนาะนั่นคือเฮาค่ะที่ก็ลงโปรแกรมบางอันไรนั้นเฮาค่ะที่แลปิกไว้นะครับเนาะอ๋อค่ะแล้วก็อ่าอันนี้ก็ปิกนะครับเนาะปิกหมดนะครับเนาะอ่าเพราะฉะนั้นในเฮาค่ะจงได้อ่าใจการไล่นะครับเนาะอ๋อค่ะอ่าอันนี้ก็เขาเป็นอันปิกเยียวตัวลีงามนะครับเนาะทีนี้ครับมันติเป็นอ่าสีแดงๆไว้นะครับเนาะสังเกตว่าเฮาคาลงโปรแกรมเตียนเฮาคาใครลงนั่นเย้าตัวลีงามเย้านะครับเนาะอ่าจ่องไปขึ้นมาเปิดขึ้นก็ไล่นะครับเนาะอ๋อค่ะอ่าอันนี้ก็เป็นตัวปิกก่อนที่ลงโปรแกรมที่เฮาอ่าอำไลซื้อมานั่นนะครับเนาะอ๋อค่ะสังเกตมาที่ในในข่าวที่เขาก็จำด้วยนี่นะครับเนาะอ่าเหมือนจังโปรแกรมที่เขาเขาก็มาแกนั่นแล้วก็มันเด็กขึ้นมาเป็นอ่าสีเหลืองเครื่องหมายตกใจนะครับเนาะเด็กเข้าว่าที่ในนะครับเนาะอ่ากำค่ะเนาะเต็กเข้ากับที่ไหนนะฮะแล้วก็เต็กโปรแกรมในนี่ค่ะเนาะติงๆอันนี้ค่ะเนาะมันดีให้เขาติดตั้ง install นี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอ่าอันนี้ค่ะเนาะอันนี้มันก็ได้ให้เขาเฮาเหตุการณ์นี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอ่ามันได้มีอ่าเครื่องหมายตกใจอันนั้นอ่าอำปันเฮาลงซะนั่นนี่ค่ะเนาะที่อำมีนี่ค่ะเนาะมันได้เฮ็ดให้เฮาค่ะอ่าลงเย้าตัวหลีงามกว่าไล่อ่าลีลีงามๆนี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอ่าไผเข้ามาด้วยเนื้อคลิปเย้าอย่าลืมอ่าติ๊กติดตาม Subscribe นี่ค่ะเนาะสั่งซื้อมีพรหลีนี่ก็อย่าลืมติ๊กไลค์ติ๊กแชร์เป็นอีกนึงนี่ค่ะเนาะเหมาส่งกูก็กูก้นนี่ค่ะเนาะอันนี้ก็จะเป็นอ่า ไลน์ปิกตัวสแกนไวรัสนี่ค่ะเนาะ security นี่ค่ะ Windows security นี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอ่านี่ก็ฝากถึงกันได้นี่ค่ะเนาะเหมาส่งกูก็กูก้นนี่ค่ะเนาะเหมาส่งค่ะ